จ้า สวัสดีอีพ่ออีแม่ พ้อกันตอนแลงค่ะ มื้อนี้พาเลาะนาอีกแล้ว <laughs> เลาะตอนแลงค่ะ ยามกลางเว็นเฮาก็ปักดำค่ะอีพ่ออีแม่ หอมสยามค่ะ นี่เฮาปักดำได้จะประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ แม่เบิ่งการแตกกอดูค่ะ เบิ่งดูค่ะ ขนาดไอ้ไฮ่นี่นะคะ น้ำบ่ขังจักเทื่อค่ะ สูบตอนดำก็สูบดำ รอน้ำฝนอย่างเดียว ลาวก็ยังอยากงาม เบิ่งค่ะ เบิ่ง นั่นเห็นบ่ค่ะ การแตกกอดีคัก ข้าวคันพันธุ์ใดที่แตกกอดีนะ เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลาย นี่ขนาดบ่ทันใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ อีพ่ออีแม่ คันใส่ปุ๋ยสิขนาดใด แต่ว่าเกษตรกรตัวน้อยนะบ่ได้เปลืองปุ๋ยค่ะ จั่งไฮ่ใหญ่ๆ ที่อีพ่ออีแม่เห็นนี่ เกษตรกรตัวน้อยอะ ใส่กะคุหนึ่ง กับประมาณบ่เกิน 15 กิโลค่ะ แตกกอ หลายสุดก็คือ 15 กิโล แต่ว่าส่วนมากสิใส่อยู่ประมาณ 8 ถึง 10 กิโลค่ะ นี่ค่ะ ไฮ่ใหญ่ๆ นี่ค่ะ บ่ได้ใส่หลาย ข้าวพันธุ์ดี การแตกกอดี มันก็บ่จำเป็นที่เฮาต้องใส่ปุ๋ยหลายค่ะ แล้วก็ปุ๋ยที่เกษตรกรตัวน้อยใส่นี่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ อินทรีย์กึ่งเคมี มันก็สิบ่แพงปานใดค่ะ ต้นทุนก็ลดลงค่ะ เห็นบ่ค่ะ 3 อาทิตย์ หอมสยาม ข้าวพันธุ์ชั้นดีจ้า